นิทานอีสปตอน การแข่งขันครั้งใหม่ของกระต่ายกับเต่า
เฮ้อ ต้องแข่งกับเจ้าเต่าอีกแล้วเหรอ แบบนี้จะให้นอนก่อนแล้วค่อยวิ่งยังตามทันเลย ฮ่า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 
อาฮีอาฮีแม่ อย่ามั่นใจมากนักเจ้ากระต่าย ฉันไปอัปเกรดมาแล้วจ้ะ
สู้เขาเพื่อนเต่า
พี่ต่าย
ถึงนายจะช้าแต่
หนูเชียร์พี่นะ
ฉันแข่งข้าง
ปลาร้าสมศรี
คะ
พี่ต่าย200
เริ่มได้ พี่ต่ายสู้สู้พี่ต่ายสู้สู้พี่ต่ายสู้สู้
ข่อยขอแซงหน้าไปละเด้อ วุ้ย
ไม่ได้การละเปิดโปรดีกว่า ได้เวลาแฟนปราน วิ่ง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  กูติดเทอร์โบแล้วโว้ย วายกูแซงมึงแล้ว
ไม่ไหวแฮะ วิ่งไม่ทันเลย แต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเจ้าเต่าก็พัก เราไปกินแครอทกันดีกว่า ไปละ บลุย แครอทจ๋า พี่มาแล้วจ้า งือรักเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะไม่นะกระดองฉัน โอ้ยหอยยะโอ้ยหอยยะกูเจ็บกูเจ็บร้อนร้อน
ฮึม มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ คุณพระช่วย นายเป็นอะไรมากไหมเจ้าเต่า เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง นี่แน่ นี่แน่ ดับแล้ว ไม่ต้องร้องนะ โอ้โอเด็กดี ไม่เป็นไรนะ อดทนไว้ เดี๋ยวจะถึงเส้นชัยแล้ว อึ๊บ ไม่ร้องนะ เห็นอะไรไหม ข้างหน้าคือเส้นชัยไง เราจะข้ามผ่านมันไปด้วยกัน นั่นไงเส้นชัย เย่ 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 เก่งมากเจ้าเต่า เราเข้าเส้นชัยกันแล้ว เย่ เย่ เย่
เก่งมากเจ้าเต่า
เย่เย่เย่
เก่งมากทุกคน
เย่เย่
พี่ต่ายเก่ง
ผมผิดหวัง
เย่
มาก
ที่แทงข้างพี่ต่าย
เย่เย่ เย่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากรรมใดใครก่อกรรมกระดอโอโหตัวไม่ใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้ายตะลันลาตะลันลาวุ้นเส้นคืออาหารโปรด แต่แครอทอร่อยกว่ารู้ไหม เพราะพลังแคนขนมคงคุยคอยตะน้อยสีหมีติดล้อ หมอติดฝิ่นถิ่นเมืองไทย
ขอบคุณนะกระต่ายที่รัก
ไม่เป็นไรค่ะตัวเอง จูบุ จูบุ